ลังพลังนะครับ
To be back
โอเค มีอีกเพลงหนึ่งไม่ใช่
สามเพลง
สอง
ฮะ
อีกสองเพลง
สองเพลงเลยสองเพลง
อ่ะมาต่อ
เอา Final
Final Final ตัวเองผ่อน งงงง
ฮะ อะไรนะ อะไรนะครูรัก ครูรักพูดอะไรนะ
บอกว่า final ตัวเองผ่อน
คืออะไรอ่ะ เขาดาว
countdown ก็ countdown ตัวเองก็ผ่อน
ตัวเอง
มุกนี้เตรียมมาเล่นกับต้นนะ ทุกคนไม่ต้องให้ความ
โอ้ยทุกคน
แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงป่าช้า
สนใจ <laughs> ดีถ้ามีหมาหอนด้วยจังหวะเมื่อกี้จะได้ลมมาก
นี่ไกลไปถึงป่าที่อยู่อีก1 กิโล
ไต่อเอไต่อไต่อเออาแว
เอาไงต้นใหม่ได้ป่ะ
ตอนนี้ละค่ะนี่ละค่ะ
อ๋อครับเนี่ยนะครับ
มันนานค่ะ
คือ blocking ยังไม่มีครับ
มันประมาณ10 นาทีครับ
ดูหน้าคุณละ
We're living.